สมแดงแรงริบช่วยพี่ชิบความอยากตุกคนไลยคนให้ที่บบม,มันได้ดนี่ใบมันห่าลมสมบุกเนี่ยใบอย่างเงี้ยใบง่อยก่อน,นบบที่จะใจ๊นะใจปีแรกก็ถึงหูฝนทันทีเลยแหละครับมาลองนะก<ะ>่อนผมสึกว่าด,ดูมันพิษของพิษตากขึ้นมาเลยอะเอาต่อนถ้าฝนแล้วนะใบมันบวกลงขึ้นมาแล้วก็มาลองลำใหญ่ผลลำไย,ยแล้วตกเป็นเม็ดขึ้นมาแล้วลูกเม,มกกก็ดมันก็สวยอย่างเงี้ยแล้วก็เอาส่งเข้าประกวดของจังหวัดอ่ะ ได้ที่สองก็ชมเชยอ,อยู่ปีแรกได้สองรางวัลปีสองรางวัลมาปีนี้เพียบเลยครับเต็มเตี้เลยแต่ <c oughs> ได้ที่หนึ่ง,งจมเชยที่สามยังมีได้หมดอ่ะเนี่ยเนะะี่ยครับแปดเก้ารางวัลครับปีนี้ดูเลยก็ได้เลยมันจะเป็นพวงอี้นะเปนนน็นประกวดอันอี้อังอี้เลยนะข้างๆเนี่ยเขาจะเก็บหมดแล้วนะคะแต่เขาจะเหลือพวงเนี่ยไว้นะคะ <c oughs> เผื่อตีเป็นผู้กระป๋อ <c oughs> เป็นจะเข้ามาเล่าความมุ่แม่โจ้นะครับอะไรแม่โจ้กนะ็จะมาดู แต่อันนี้เราจะเก็บไว้พวงหนึ่งคือเป็นหลักฐานหล,ลักฐานไว้จะมีอีกสองพวงนี่ไปถ่ายากันเนาะอืมเนี่ยรูปมันอางนี้เลยตอนนี้ก็จะจะท่านี้แฮกแล้วจะเอาพริกพริกลงหน่นนยนอยเลยวันซาดแล้วตอนแรกจะตีที่หลังับทิ้งใบมันดูสมบูรณ์แต่งออกมาแล้วก็เขาจะไล่เอาอันเขาไปคั้านในก่อนเนี่ยเขาบอกว่ากินไใบผีแน่มันจะได้เงินอันนี้ผีแนมได้แล้วนี่นี่มันพิกพานแล้วออกมาแล้วคือซึ้อว่าลำใยเข้ามาเดี๋ยวแฮกเรื่องมันโจมใบมันเขียวมันนี่เหมือนกัน ตอนยื่นป้ากันสมแดงนี่โอ้ถึงใจอ่อนใจจางวันนั้นน้ำใจเข้าส่วนก็ถึงหมมวนเหรอมันมีเมัอนในนั้นแถวที่เก่าปีแรกนี่ออกหมดเลยแล้วอยู่ที่สวนกระสันงูเขาเนี่ยพอดีมาเจอเจอไอ้เนี่ยพริกเนี่ยงงเร็วแทงจริงเร็วแล้วออกเมืนเก่าเลยที่เรียกว่าริกแถวนี้พริดหมดเลยทีนี้ก็ติดจังเงี้ยตอนใรใจมันเริ่มจ่อเนี้ยต้องใจสมแดงเข้าไปพี่โนะแล้วมันจะแทงจ่อยาลงจะเม็ดมัน ถ้ามันเม็ดขึ้นมาพอดีแล้วก็เม็ดตัวไปแล้วจะเอาเนะี่ยผักเขียวพริกอะพริกคนสลับก,กันไปทีละอันเลยนะสะลับก,กันสลับก,กันก็ได,พด้พริกแล้วก็ส้มแดงพริกส้มแดงนะอโอ้สพดทุ่งษ์ขอาหาหัน้อมที่หนึ่งเนี่ยเอาลงน่ะเป้าเป๊ะไปละโอ้ยหนังเอี้ยเนี่ยพุกก่มนำอ้นี่สนใจไปแต่ตั้งใจไว้ติดแล้วฟอนปีนี้เลยเนาะจ้าเอาแช่มาฝากส้มแดงให้ได้เอาได้ได้แจได้เชียขอบคุณค่ะบ๊ายค่ะ